ขอเชิญเที่ยวชมงานเทศกาลเที่ยวพิมาย ชมการแสดงแสงสีเสียงอลังการกับพิธีเปิดงานเทคนิค 3D Projection Mapping ประกอบการแสดงนาฏยกรรมเงาชุดพิมายเนรมิตครั้งแรกในประเทศไทย ตื่นตากับความมหัศจรรย์ของการแสดงทีมคิดบวก10จากรายการ Thailand Got Talent ร่วมพิธีบวงสรวงเปิดวัง ฟังธรรม เยี่ยมชมวิถีชีวิตคนโคราช สมัยโบราณโบราณ ชมการแข่งขันเรือยาวชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทาน การประกวดนิทรรศการ แมวสีสวาดโคราช การประกวดนกกรงหัวจุก การประกวดสืบสานตำนานลูกทุ่งไทย การประกวดแข่งขันอาหารพื้นบ้าน และชมการแข่งขันมอเตอร์ครอส สนุกสนานกับการถ่ายภาพ 3 มิติในงานเทศกาลเที่ยวพิมายในวันที่ 8-11 พฤศจิกายน 2555